อ่ะ
จันทร์
วัดไฟสูงก่อน เช็คไฟสูงก่อนวัดปะ
บางทีผมบอกว่าลองไป
เช็คที่ไหน ไฟสูงเช็คที่ไหน
ไปร้านใหม่ดูอะไรด้วยนะครับไล่ไปร้านใหม่ด้วยนะ
จำได้ไหม สี่สิบเก้า
ไม่ไป
อ๋อ
หาคอยให้เจอก่อน
ได้ครับ
คอยขั้นด้วย
จะจะมาหา
นี่
MOSFET
ฉันให้
นี่
แล้วก็สี่สิบ
ได้
นี่
เก้า ชี้ที่ สี่สิบเก้า ตัวไหน
เป็นตัวนี้เปล่า
ฮะ
นะ
ตัวนั้นแหละ ถูกแล้วโอเค
อยากให้เขาไปลองดูร้านใหม่ด้วยนะครับว่าครับจะเหมือนกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
วัดดิ วัด ฝั่งหนึ่งมันจะ
แต่แต่ไอ้ที่เปลี่ยนแล้วได้ตังค์ไม่มี
เอ่อขึ้นโอ แอลมันโอแอล ไหม
โอ แอลโอ
ปัญหาไอ้นั่นที่
แอล
อ่ะย้าย
อะไร
เมื่อกี้มัน
มาอีกฝั่งเลย
ตัวที่เปลี่ยน
มีสองโวลต์อยู่
จิ้มอีกฝั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ากล้อง
เปลี่ยนขอบเปลี่ยนเลยไม่ใช่
อ๋อไอ้แบบ
ดิป้าป้าไม่เห็น
แท้งอ่ะ
เป็นดัมใช่ไหมครับ
เออ
เป็นดัมพวกไอ้เลเซอร์
อย่างนั้นได้ตังค์อยู่
อืม
พวกเลเซอร์
ใช่
เอาเนี้ยมาเข้าที่กล้อง
มันต้องหานิ้วตัวเอง
เลื่อนเลื่อนมาอีก
แต่พวก
อ่ะโอเค
พวกน้ำนะ
แท้งพวกแท้งนี่โอ้
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละคือจุดวัด เอาวัดเลย วัดว่าจะถ่ายบนจอ โอ้เยี่ยมว่ะ โอ้ยจานพีคเช็คไฟสูง
อ้าว
เป็นไง
นี่นี่
รอ โอ แอล รอ โอ แอล โอ แอล ยัง
โอ แอล
อีกฝั่ง อีกฝั่ง อีกฝั่งจะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กราว ใช้ได้ โอเค ไฟสูงไม่ช็อต นี่เช็คไฟต่ำ จิ้มที่คอยทุกอันแทน
นี่คอยใช่ไหม
จิ้มที่คอยทุกอันแทนเนี่ย คอยหมดอะสี่เหลี่ยมเนี่ย จิ้มที่คอยไปทีละอัน
อืมสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะ
ดูที่มีไหนขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ บ้าง อันนี้ปกติ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ปกติ ปกติ อ่า ยัง ยังบริเวณนี้ ตัวนี้
เหรอ
อ่ะ จิ้มลงไป หนึ่งจุดห้า โอ แอล ปกติ อ่ะ
เริ่มผมบอกเริ่มจะมีการซื้อขาย
คอยเล็กๆนี่ ค่อยๆเช็คไปลูก ค่อยๆเช็คไป มันอาจจะมีไฟต่ำช็อตก็ได้
มันไม่ให้ปีแล้วเหรอ มีเตือนด้วยนะ
อันนี้หนึ่งจุด
นี่เดียวครับ
เอ้ย สองโวลต์ค่าไดโอดสูง
ทีนี้ผมเริ่มใจไปแล้วเริ่มยาก
ไม่ช็อต ย้ายไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้เริ่ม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 แล้วทีนี้เริ่มจะอัปเดตใหม่แล้ว
อันนั้นน่ะจิ้มยัง ศูนย์จุดสี่ค่าไดโอดสูง
อัปเดตใหม่บอกว่าน่าจะยุ่งยาก
อันนู้น อันนู้นแหละ
เนี่ยเหรอ
อ่า เช็คทุกอัน โอ แอล ค่าไดโอดสูง
ตั้งแต่ไปเป็นสปอนเซอร์แมนยูเนี่ยเขายุ่งยากแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มแน่นๆ
ทีมยู
โอเค ค่าไดโอดสูง
เรียกลิขสิทธิ์
เดี๋ยวค่อยๆจิ้ม อ่ะ ด้านบน ตรง CPU จิ้มไปให้ทั่ว ดูที่ว่า
เนี่ยนะ
อ่ะ นั่นแหละ นี่เนี่ย
ศูนย์หมดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เช็ค MOSFET เช็คคอยลูก
คอยตัวนี้นะ
คอย ใช่ จิ้มลงไปที่คอย
ห้าตัวเลยเนี่ยนะ
อ่า ด้านไหนก็ได้ จิ้มลงไป
ศูนย์
ตัวที่อยู่ในกล้องนี้ก่อน อ่ะนั่นแหละ
ครับพี่
ไม่เห็นได้จิ้มเลย
สวัสดีครับ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เหรอ ศูนย์จุดศูนย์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  ทีละอัน ค่าไดโอดต่ำมาก ช็อตหรือเปล่า ปรับเป็นย่านโอห์มที่ลูก
นั่น
เป็นย่านโอห์มไม่ใช่ไดโอด ปรับเป็นย่านโอห์มแทน
โกมคือตัวอะไร
สัญลักษณ์โอห์มเนี่ย โอห์มให้เฉยแบบเนี้ย อ่ะลองจิ้มได้มันได้กี่โอห์ม
กด X ได้ไหม
หนึ่งโอ
หนึ่งโอห์มมันก็ไม่ไม่ต่ำนะ อ่ะลองจิ้มใหม่ จิ้มแน่นๆหน่อยนะ ได้กี่โอห์ม อ้าว ศูนย์จุดสาม โอห์มโอห์มไม่เหลือเออลงกาวแล้วลูก ช็อตแล้ว ซี พี ยู ช็อตแล้วศูนย์โอห์มแล้วเนี่ยอันนี้มัน ศูนย์จุดสาม
โอ้
ศูนย์จุดสาม โอห์ม ศูนย์จุดสาม โอห์มโอ้เรียบร้อยอาจารย์พีค
โอ้
ซี พี ยู ไปสวรรค์แล้ว
โอ้โห อีกตัว
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ซี พี ยู อันนี้เราเช็คแล้ว
ตาย
ซี พี ยู ตายครับ
แมนต้องให้เงินก่อน
เช็คโดยอาจารย์พีค โอเคไหมครับอาจารย์พีคเช็คโอเคไหม
แล้วหายไปอีก
ว่ามันซี
โอ้โห
พี ยู โอเคเสียจริงตายหมดเลย
ตายหมดเลย
เราจะยกชิป
เออ
ซี พี ยู คอยาว ด้วยเครื่องอบบอร์ด เวอร์ชั่นกระป๋อง
เออ
ราคาถูกมากนะโปรไฟล์ก็มีนะแต่ไม่ใช้ เพราะเครื่องเนี้ยมันสมเขาเรียกอะไร
พยุงโมโมนิดนึงนะ
มันสมฐานะกับสมหน้าตาของช่างทุ่งนะครับ
เออเออกินนะ
อืม
นี่ครับที่เรียกคุณ เหมาะแล้วครับเครื่องนี้คุณใช้เครื่องนี้แหละครับ
ครับ
เออ
ส่วนผมจะใช้เครื่องโปรไฟล์
ครับผม
เพราะว่าราคามันแพง ใช้งานดีสมฐานะผสมหน้าตาด้วย
อ่ามีเกียรติใช่ไหมพี่
มีเกียรติ ช่างทุ่งเราใช้แบบนี้นะครับ
จับโคน
เด่นทั้งสี่มุมแล้วขีดธรรมดาแหนบก็ราคาถูกๆแหนบราคาไม่ถึงร้อยครับ โอเค อาจารย์พิกทำการ recheck หลังจากที่ยก ซี พี ยู ออกไปแล้ว recheck ให้หน่อยตรงคอยแต่ละจุดค่าไดโอดต่ำไหมวัดเป็นค่าไดโอดครับวัดเลยครับ ค่าคอยพวกนี้ อ่าค่าไดโอดเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดแปด หนึ่งโวลต์โอ้ค่าไดโอดสูงครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่าเนี่ยไม่ช็อตแล้วโอเค อ่ะไม่ช็อตแล้วครับเดี๋ยวเอา ซี พี ยู ตัวใหม่มาเปลี่ยน นี่ ซี พี ยู ถูกยกไปแล้ว ปั๊บ ท่านอาจารย์พีควิเคราะห์เอาไว้ ถูกต้องไหมครับ
ได้
โอเค เคลียร์ให้ดูหน่อย จมหรือยัง จมแล้วมันก็จะดิ้นนิดๆประมาณนี้โอเค
เห็นใช่ไหมพี่
ใช่ครับเราวาง ซี พี ยู ตัวใหม่ไปแล้วนี่ไง มัน ซี พี ยู ตัวใหม่ไปแล้วแต่ว่า จะให้เอ่อ กันพีกเช็คหน่อยว่ามันมันโอเคหรือยังวางแล้วมันยังช็อตอยู่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยวางไปแล้ว
เช็คคอยเหมือนเดิมใช่ไหม
ดู ค่าไดโอดจิ้มลงไปตรงตำแหน่งคอยเนี่ยแหละ จิ้มไม่ถูกดิจิ้มถูกคอยดิ
มันมีห้าตัว
หาไม่เจอหรอก เนี่ยตัวเอาจิ้มไปตัวไหนก็ได้
มันมันต้องเอาแบบระหว่างอ่ะให้มันเท่ากันให้ได้อ่ะ
จิ้มลองเช็ค เออ ได้เลย
จะได้มองเห็นอ่ะ
ค่าไดโอดสูง
เฮ้ยไม่ใช่ผิดตัว
เออ
หลอนกันไปทั่วเลย
เออศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เออค่าไดโอดมันสูง แต่ว่าลองวัดเป็นโอห์ม วัดเป็นโอห์ม วัดเป็นโอห์มได้เท่าไหร่ ถ้าโอห์มศูนย์จุดกว่าอยู่ <laughs> ค่าโอห์มต่ำจัง เอาใหม่ เอาลองดูค่าโอห์มดูวัดค่าโอห์มนะครับมันไม่แม่น
โอเคไม่ใช่สามศูนย์ละ
โอศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดเกือบหนึ่งโอห์มนะ
เฮ้ย
ค่าโอห์มเท่าไหร่ เออมาลุ้นกัน โอ้หนึ่งโอห์มกว่าอันนี้รอดรอดนะว่าถ้าจะวัดค่าที่โอห์มต่ำๆมากๆอ่ะวัดค่าไดโอดไม่ได้ มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ พยายาม อ่าตำแหน่งที่ความทานต่ำจริงวัดโอห์มเอาครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs> ก็หนึ่งโอห์มสองโอห์มปกติอยู่แล้วครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นไปตั้งสิบสองโอห์ม
มันวิ่งนะเหรอ อ่านจิ้มไม่แน่น
เฮ้ย
นี่ใกล้เคียงประมาณหนึ่งโอห์ม โดยประมาณ อ่ะเห็นไหมหนึ่งโอห์มโดยประมาณ มามาลุ้นกัน ผ่านแล้วครับท่านอาจารย์พี อ้าวตามที่ท่านอาจารย์พี แนะนำว่า CPU เสียนะครับเปลี่ยนแล้วครับ นี่เปลี่ยนแล้วเป็นไง กระแสมา เออกระแสมาขนาดนี้ กระแสมาขนาดนี้โอเค นั่นภาพมาด้วย อ๋อยังไม่ได้ตั้งค่าไปออนครับ นั่น สุดยอดอาจารย์พี <laughs> วิเคราะห์แล้ว CPU เสียเป็นไงติดแล้ว
อืมค่อยดีใจหน่อย
อืมสุด